ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาอ่านค่าสีกันนะครับ ค่าสีของตัวต้านทานนะครับ หรือว่ารีซิสเตอร์นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ดำศูนย์ น้ำตาลหนึ่ง แดงสอง ส้มสาม เหลืองสี่ เขียวห้า น้ำเงินหก ม่วงเจ็ด เทาแปด ขาวเก้า ดำศูนย์ น้ำตาลหนึ่ง แดงสอง ส้มสาม เหลืองสี่ เขียวห้า น้ำเงินหก ม่วงเจ็ด เทาแปด ขาวเก้า ดำศูนย์ น้ำตาลหนึ่ง แดงสอง ส้มสาม เหลืองสี่ เขียวห้า น้ำเงินหก ม่วงเจ็ด เทาแปด ขาวเก้า ดำศูนย์ น้ำตาลหนึ่ง แดงสอง ส้มสาม เหลืองสี่ เขียวห้า น้ำเงินหก ม่วงเจ็ด เทาแปด ขาวเก้า